สองศูนย์จากพยัคฆ์ มีเบอร์โทรมีเบอร์โทร
ไม่ร้อยยอดนี่เลย มันหลายวัน กับแมนคนผมความตรงหนาที่โซ่
เกือบ
เดี๋ยวน้ำพ่นมาก่อน มือมีจักอันบ่
อยู่กับอยู่กับบักเบีย อยู่กับบักเบีย
ไม้ตัดไม้เขา ได้ไหมไหม
มันมีเชือกมัดอยู่บ้าน มัดตัวคนไว้
นั่นเลยครับ เย็ดไปขี้กันเบ็ด ขี้กับผม
ที่ฉีดฉีดร่างค่าไอ้หนอนก่อน
เย็นเย็นบ่นะ
อ่ามัดแรงมาก
เย็ดไปขี้กันเบ็ด
แต่งอะไร
นี่เข้าหัว เข้าปีที่นอน ช่วยกันเยอะๆเนี่ย จะได้เร็วขึ้นทำ เยี่ยมบ่ มาไหนนี่ก่อนก็ได้ เอาเปลี่ยนจะมานะ ที่กันบ่
หัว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 
คุณหมออยู่ไปทั้งหมดเลย ตัวกัน ตะขอดึงให้ดี
อันนี้รูปตอนแรกนะ เจอศพ เก่าเลยมาแล้วครับเป็นรอยเก่าเลยใหม่หญ้าถูกตัดใช่ไหม มันตัดมาแล้ว
หญ้าไม่ไม่ไม่ตัด
สภาพนี้เลย เนี่ยอย่างนี้เลย
ครับหัวมันอยู่
งอตัวลงนี่แหละ
ลงข้างล่าง
ตูดขึ้นบนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
นี่ลักษณะบนต้นไม้นะบนต้นไม้เลย
ไม่ผมชอบเจอมาแล้ว เจอ ข้างล่างเป็นหนอนขึ้นมาแล้ว แต่ถ้า
เอาตอนแรกเอา
ถ้า
เหยียดใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่า ไม่ใช่ฆ่าแล้วผูกไม่ใช่ผูกเชือกเพื่อฆ่า เชือกที่ผูกแล้วจะตายแล้วใช่ไหม
กางเกงยีนขาสั้น
เฮ้ยใส่กางเกงเหรอ
ครับกางเกงยีนขาสั้นแล้วมีกางเกงในอยู่ตัว
นี่ที่สภาพนี่คือใส่กางเกงยีนเกงใน มีใช่ไหม อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย มีหญ้าเยอะคุมไหม
เห็นใจเขา
หลังจากได้รับแจ้งนะครับประมาณ สิบห้านาฬิกานะโดยมีชาวบ้านผ่านมาพบเห็นนะครับก็ได้แจ้งตำรวจนะเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูที่เกิดเหตุแล้วปรากฏว่าเป็น ศพผู้หญิงนะครับ อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะฮะ เบื้องต้นก็พบว่ามีการอำพรางอำพรางศพนะครับโดยมีการห่อใช้ผ้าห่อนะครับห่อมาแล้วก็ใช้เชือกมัด นะเพื่อไม่ให้ศพ ยืดตัวนะครับให้ มัดห่อแล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะครับ ครับเมื่อเปิดดูแล้วนะครับเมื่อแกะเชือกดูแล้วก็ถอดแกะผ้าดูแล้วปรากฏว่า ผู้เสียชีวิตนะครับแต่งกายในลักษณะใส่เสื้อยกทรงตัวเดียวแล้วก็ใส่กีสวมสวมใส่กางเกงขาสั้นหนึ่งตัวนะครับ ลักษณะศพนะครับ อาจเสียชีวิตมาแล้วประมาณน่าจะ หกเจ็ด วันนะครับเนื่องจากมีมีหลักฐานบ่งชี้นะฮะ ครับในที่เกิดเหตุก็ตอนนี้เบื้องต้นก็ยังรอผลการตรวจชันสูตรก่อนนะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับแล้วก็ สาเหตุแล้วก็เป็นผู้ใครเป็นใครนะครับตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครแล้วก็ สาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกทางหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นเท่าที่ดูจากจากศพนะครับก็ทราบว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายน่าจะถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็ เอาศพมาทิ้งไม่ได้ถูกทำร้ายที่นี่ไม่ใช่ฆ่าที่นี่นะครับเป็นการเคลื่อนย้ายถูกทำร้ายที่อื่นแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็เอาศพมาทิ้งที่เกิดเหตุครับ ไม่มีครับตอนนี้ระหว่างการประกาศหาตัวก็อยากจะฝาก ประชาสัมพันธ์ด้วยว่าผู้ใดพบหรือว่าจำลักษณะใกล้เคียงได้นะครับ การแต่งกายรูปร่างหน้าตาลักษณะแล้วก็ก็ฝากแจ้งทางที่ตำรวจด้วยครับ
คือณตอนนี้
ต้นจากการดูดู สภาพร่างกายนะครับก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ น่าจะเป็นการฆาตกรรมหรือหรือสาเหตุอื่นต้องรอผล อย่างอื่นประกอบด้วยนะครับเป็นฆาตกรรมถูกทำร้ายร่างกายถึงแก่ความตายหรือว่าข่มขืนก็ต้องต้องรอผลชันสูตรจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งครับ
ในทางติดตามสืบสวนครับ
ในทาง
นโยบายยังไงกับพื้นที่ครับ
ตอนนี้ก็สืบสวนให้ทราบว่าผู้ตายเป็นใครก่อนนะครับ ผู้เสียชีวิตเป็นใครอยู่ที่ไหนอย่างไรแล้วก็ถึง พิสูจน์ทราบ รอผลการตรวจพิสูจน์ชันสูตรจากแพทย์แล้วก็เพื่อทราบสาเหตุการตาย แล้วก็เมื่อทราบเป็นใครแล้วก็จะ สืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดต่อไปครับ
ผู้เสียชีวิตเสียชีวิตแล้วกี่วันครับ
เออน่าจะประมาณ หกเจ็ด วันนะครับจากจากสภาพศพที่เราที่แพทย์ได้แจ้งข้อมูลให้ทราบครับ
เพื่อติดตามประกาศหาญาติพี่น้องคือเรามีรูปมีหลักฐานอะไรบ้างในตัวคนคนตาย
ตอนนี้เบื้องต้นมีแต่การแต่งกายและลักษณะสภาพร่างกายเอกสารต่างๆเนี่ยยังไม่พบครับ ทราบเบื้องต้นแต่ลักษณะของ ผ้าที่ใช้ห่อ ร่างกายมาครับ
พฤติการเหมือนคือ ถูกทำร้ายที่นี่หรือว่าโยนทิ้งในอบังคดี
สันนิษฐานเบื้องต้นนะครับถูกทำร้ายก็ที่อื่น อาจจะสาเหตุใดก็ตามนะครับแล้วก็ เคลื่อนย้ายศพห่อศพมาทิ้งข้างถนนข้างทางนะครับ